ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมอะไรเป็นพิเศษนะคะ คิดถึงผลงานที่นายกับมันฉันหนูก็คิดถึงเหมือนกันหนูชอบมากเลยนะ จริงๆ หนูชอบที่ได้เล่นกับพี่พลอย ชอบที่เราได้รู้จักกันในเรื่องนั้น แล้วก็หลายๆอย่าง ซีเลงคืออะไร ที่ไหนขา ขา You like matcha? Yes, I like matcha latte, but not pure matcha. แน่นอนแล้วเติมเล็บอีกแล้วค่ะ อ้าว ก็ไลฟ์อยู่อ่ะ มันจะได้สวยๆไง Coconut matcha. Mm, maybe not. Mm-mm. I want see you in Taiwan, right? But I like you very much นะ <laughs> Cute. Banana and matcha. อืมอืมถ้ามีโอกาสพี่อยากเจอพี่ขิงนะ เพื่อนบอกว่าพี่ขิงสวยมากขอบคุณครับ Where is Om? Om is here. Om. Om. น้องพี่ขิงสวยมากเลยค่ะ confirm ตัวเล็กนิดเดียวเคยเจอเกือบสองปีก่อนโอ้โห ตอนนี้หนูโตแล้วสิตัวสูงแล้วน้องพี่ขิงเคยมาลำปางไหมคะ ไม่เคยไปลำปางค่ะ Hope you come to Taiwan for a meet and greet. I hope to because I wanna go to meet and greet in every country everywhere. I want to go to meet and greet everywhere. แล้วพี่หญิงทำผมสีนี้สวยมากขอบคุณค่ะ เรื่องสองมาตอนไหนครับพี่ลิขิงกับน้องท้องฟ้าหรอ หรือกับใครครับ หรือเรื่องต่อไปของหนูครับ Are you sick? I'm okay, mommy. Don't be worried. No game today. Yeah, today no game. I'm just like home. เห็นน้องพี่พลอยก็อยากเล่น จี แอล นะคะเสียดายคนละค่ายไม่งั้นได้พลิกพลอย ไม่เอาพลิกพลอย เอาพลอยพลิก ได้ปะเฮ้ยเฮ้ยหรือจริงแล้วมันคือพลิกพลอยอะน่าสนใจนะวันเสาร์ปกตินอนกี่โมงครับนี่แหละก็ตอนนี้ก็ยังไม่นอนหรอกเบาๆ It's time to go to bed. What time will you do? Uh, ten minutes left for me. I will go to bed. ten minutes left. I like number four because my heart for you. Oh, so cute นะทุกคน โอ้ยฟ้าคิดถึงฟ้าจังเลยฟ้าหรือเปล่าใช่ฟ้าปะชิมีชิมีน่าจะใช่ฟ้าคิดถึงอาวันไหนว่างบ้างจะไปหา จะไปหาอยู่กรุงเทพหรือยังอะ Serious question, will there be like a palette season two? I need it so bad. Mm, this question you <coughs> you must go ask Tongfa because she is the owner of company. She and Tongfa and her mom is the owner of company.
That that make the like a palette. I cannot answer you. It will have or don't have. I don't know anything. I'm just an actress. They just hire me to play as a พี่ได เพื่อนนอนดึกจังอยู่กทมเฮ้ยคิดถึงอ่ะคิดถึงเขาคิดถึงเขาเอาจริงนะพี่ขิงโพคิมากสำหรับพี่ใครจะเป็นมิให้ดีนะพี่จีน่าไงได้ปะพี่จีน่าได้ปะมีโมเมนต์กันปะมีโมเมนต์ไหมหนูกับพี่จีน่าว่าไงไม่ไหวฟังแล้วจีน่าไม่นิ่งเลยโอ้โหหนูยังเป็นเมะได้เลยคนทั้งโลกเนี้ยเป็นเมะได้หมดแล้ว Tonight you like the moon very bright very bright or very big chubby Baba, can you show your dog? จำหลักน้ำลายอ่ะ Thank you for the gift ค่ะ One one in Jami one in Jami what is mean? I'm okay. I'm okay. I'm just like โอเคอ่ะหนูโอเคจริงๆนะเคยไปงานรับปริญญาน้องที่รู้จักแล้วบังเอิญไปเจอเอิญกับวิวโดยไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้จักอ้าว Take a leave. It seems like you are not feeling well. I'm really, really, really well. Really, really happy ด้วย But um ไม่ไม่สำลักน้ำลายหนูจะพูดว่าไงสำลักน้ำลาย ภาษาอังกฤษ <laughs> อร่อยมากป้าของกินจากเค้กเกษตรแฟร์ไอ้พวกเค้กมันหลอกให้ซื้อไง เราไม่กินเราก็ยังต้องซื้อเลย ไอ้พวกเค้กนี่มันไว้ใจไม่ได้นะ จริงๆ Why so? Why so? Why did there is it cool? Not cool. This is fan. I'm just turn on the fan. ไปไหมแม่เติมเกไปเกษตรแฟร์มาแล้วเพิ่งกลับมา โดนไอ้พวกผู้หญิง หลอกขายของเรา หลอกเรียกเราให้เราสนใจเข้าไปซื้อ เออ ซื้อเพราะผู้หญิงเลยจริงๆวันเนี้ย ไม่มีไอ้ตีหน้าไหนได้ได้เงินหนูเลย เมคก้นกระดกไม่สู้เค้กเลย ไม่ถ่ายเด็กสาวมาฝาก ไม่ถ่ายเด็กสาวมาฝากเลย จริงๆทำคลิปอยู่ อุ้ย thank you for the penguin ค่ะคุณเกรตาจริงๆถ่ายจะถ่าย vlog มาแต่ก็แบบขี้เกียจตัดแน่นอน น้องพี่ขิงรู้จักแตงกวาไหมคะลูก แตงกวาไหนคะ แตงกวาไหนอ่ะ หนูมีเพื่อนชื่อแตงกวานะ เพนกวินตาค้าง เออ ชีหลับอยู่ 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 Don't bully my penguin. He's cute. Don't bully him. แตงกวาที่เล่นเรื่องคนโปรดของควีนไม่รู้จักนะใครเอ่ยหนูอาจจะไม่เคยดูหรือเปล่า Did you get your snowman hoodie yet? No. Hoodie from Om, right? I didn't receive anything from her.
If you can choose any actress in this G L industry, you can act as a scene partner, who would it be? Actually, I want to work with Pipoy. Because we are friends, like best friends. And when I work with her, I feel like I'm happy and don't worry about anything. And I can talk with her everything. วันนี้น้องก็ไปช่วยเพื่อนขายน้ำอยู่เกษตรแฟร์ร้านน้ำผลไม้อ้าวจริงเหรอ เออหนูอยากไปช่วยขายบ้างนะ แต่หนูไม่มีเพื่อนอยู่เกษตรเลยอะถึงนี้ก็น่าจะเรียนจบกันไปหมดแหละ ตอนนั้นเลิฟพี่ขิงพี่พลอยวิวป้าถ้าจำไม่ผิดที่ไหนไม่ หนูกับพี่พลอยครับ ส่วนวิวเล่นเป็นใครนะ เล่นเป็นแฟนพี่ฟุก พี่ไหนดึกจังน้องเจนไม่ดุหรอ น้องเจนไม่ดุพี่กล่อมน้องเจนนอนเรียบร้อยละ <laughs> What time there? Here is two A M. Mm, one A M. one A M. You know Jana Angelina. I know น้อง Jana um that she is Jana, but she don't know me. <laughs> พี่ขิงรู้จักใครอีกไหมลูกใน จี แอล ที่ไม่ใช่น้องออม พี่หลิงหลิง พี่หลิงรู้จักเยอะนะคะ แบบหมายถึงว่าที่ดูที่ติดตามเนาะ ไม่ไม่ไม่ใช่สิ เออเอาเป็นว่าที่แบบโอเค พอจะรู้ว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ย หนึ่งเลยนะคู่หนึ่ง พี่หลิงน้องออม พี่หลิงน้องออม พี่ลีน่า พี่หมิว พี่ยะ เออพี่แทนยะดา พี่แทนพี่ยะดา ตอนแรกอะหนูคิดว่าพี่แทนอะอายุแบบยี่สิบสอง หนูเรียกเขาว่าอะไรรู้ปะ เออ อะ เอานี่ไหม คือหนูไม่ได้คิดว่าเขาเป็นพี่อะหนูแบบ as a friend อะ we are same age อะแต่ไม่ใช่ เขาเป็นพี่หนูอะหรือแบบเขาหน้าเด็กมากเขาไม่เหมือนยี่ห้าเขาไม่เหมือนยี่ห้าเขาไม่เหมือนเป็นรุ่นพี่เลย แล้วก็รู้จัก อ่ะ พี่น้ำตาล พี่ฟิล์ม พี่เอมี่บอนนี่ เอ้ย ตอนนี้พี่ฝ้ายเขาจะเปิดตัวคู่จิ้นใหม่แล้วนี่ใช่ไหม เคยติดตามอยู่ เคยเคยแบบเห็นผ่านๆ อืม พี่เลิฟพี่มิวก็รู้จัก บอนนี่เป็นน้องพี่ขิงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ หนูไม่ทันบอนนี่อ่ะ หมายถึงว่าหนูออกมาก่อนนะ Do you play P U B G? I used to play P U B G, but now I'm not play P U B G. พี่ฝ้ายไง พี่ฝ้าย แล้วถ้าเปิดตัวพี่ฝ้ายมาเป็นหนูล่ะ ตกใจปะ ล้อเล่นไม่ใช่ค่ะ ล้อเล่น อ่ะล้อเล่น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  วันนี้ยี่สิบสองโอ้ยหนูก็ยี่สิบสาม เท่าเท่ากันนะอายุเกิดศูนย์สี่เหรอโอ้พี่เกิดศูนย์สอง อยากให้น้องไปขิงมีเมคกินแฟกเป็นของตัวเอง หนูก็อยากมีเมคกินแฟกเป็นของตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว position หนูคือแบบ เคะมาก เคะตะโกนอะ ถ้าหนูอยู่ถูกโผถูกที่ถูกเวลา มันก็คงจะดีนะ แต่ก็แค่รอจังหวะของหนูครับ จังหวะของเรามัน ของเราแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ก็แค่รอจังหวะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด <coughs> แต่จริงๆหนูก็ อืมเล่นกับชายหญิงได้ไม่ติดนะ หมายถึงว่าตอนเล่นกับพี่ยูโดอ่ะ คนก็ชอบเยอะมาก แบบมีแฟนคลับเยอะมากขนาดตอนนั้นหนูแบบ เรียก Grab Bike อ่ะ อุ๊ยพูดได้ปะ นั่นแหละ เรียก แล้วไปแบบ เรียกไปลงแบบ ไป อ่ะ ไปส่งอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ใช่ไอ้แก้วไหมครับ ใช่แก้วไหมครับ น้องสาวขวัญไหมครับ แล้วก็เออใช่ค่ะ เขาขอถ่ายรูปแล้วเขามือสั่นเลย คือแบบ อืม เอ็นดูอ่ะ น่ารักจัง Thank you for the rose ค่ะ คุณมารีนา ใช่ ไหนเป็ดไม่มีเป็ด พี่พี่ขิงรีวิวตัวจริงพี่นิกกี้ ถ้า as a พี่ชาย as a brother อะ ถ้า as a brother อะ เขาเป็นพี่ชายที่ดีเลยนะ น่ารักช่วยเหลือแบบนึกออกปะเป็นพี่ชายที่ดีเลย ดีค่ะ น้องพี่ขิงอ่านนิยายไหมคะ มีเรื่องไหนที่ชอบอยากเล่นไหมคะ เอาจริงว่า ปีนี้หนูยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย ปีที่แล้วยังมีอ่านไปบ้างสองสามเล่ม พี่วิขิงเล่นวาโลปะไม่ได้เล่นแต่เคยเห็นเพื่อนเล่นนะครับ พี่ขิงสู้นะคะ สู้ค่ะสู้กับอะไรล่ะ ทำไมตื่นไวจัง ฮะ เล่นเกมอะไรบ้างอ้วม เกมมือถือไม่ค่อยเล่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยติดไม่ค่อยเล่นเกมไม่ค่อยติดเกมเลย รู้สึกว่าสมาธิเริ่มสั้น ไถใน TikTok อ้าวทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ guys. One minute left. I will go to take a shower, doing my skincare and go to bed. ทุกคนเนี่ยอีกแป๊บนึงหนูจะไปแล้วนะคะ เพราะว่า เรานัดกันไว้ว่า ตีหนึ่งห้าสิบเราจะไป เราจะได้ไปอาบน้ำแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอน แต่เชื่อป่ะหนูก็นอนมองเพดานแล้วก็ไม่หลับอยู่ดีหรือเปล่า <laughs> หนูจะพยายามมาไลฟ์ให้ได้ทุกวัน Okay guys, I have to go. Thank you for watching me and support me. Like comment or <coughs> a lot of gift that you guys give me. I really appreciate that. ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่ดูไลฟ์หนูแล้วก็มาพูดคุยกับหนู แล้วก็แถมยังส่งของขวัญให้หนูอีก หนูรักมากค่ะวันนี้หนูได้ปลาวาฬด้วยนะ <laughs> ดีใจมากเลย ขอบคุณนะคะทุกคน Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ guys. Good night. Have a sweet dream ค่ะ Bye bye. Take care of yourself. ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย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 谢谢老师，老师再见。See you tomorrow. See you to โอ๊ยทำไมมันถึงมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ See you tomorrow, guys. Bye bye. Thank you for watching me. Okay, I will make like a heart. Bye bye.